โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าเราจะทำ online marketing ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกันนะครับ คือทุกวันนี้มันยังเป็นปัญหาที่ผมคุยกับผู้ประกอบการหลายๆคนแล้วยังมีความเข้าใจผิดอยู่อย่างหนึ่งนะ คือ ออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ประเภทธุรกิจนะ เอ้ย คุณทำอะไรอยู่ อ๋อ ผมทำธุรกิจออนไลน์ คุณทำอะไรอยู่ อ๋อ ผมขายของออนไลน์ จริงๆ มันไม่ใช่ประเภทธุรกิจนะ คำว่าออนไลน์เนี่ยเป็นประเภทของ marketing หรือประเภทของการตลาดอย่างหนึ่งนะ ส่วนธุรกิจของคุณคืออะไรนะ คุณต้องรู้นะครับ คุณต้องแยกประเภทของธุรกิจที่ออก เช่น ถ้ามีคนถามคุณว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ อ๋อ ผมขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ อ่า คุณทำธุรกิจอะไรอยู่ อ๋อ ผมพัฒนาออกแบบแฟชั่นครับ เออ คุณทำอะไรอยู่ อ๋อ ผมเป็นเอเจนซี่ครับ นี่คือประเภทธุรกิจนะ คุณจะขายอาหาร ขายยา ขายอะไรก็แล้วแต่ เครื่องสำอาง อาหารเสริม นี่คือประเภทธุรกิจ ส่วน way ของออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ย มันคือประเภทของการตลาดนะครับ ถ้าคุณแยกแบบนี้ออกนะ คุณจะรู้เลยว่า direction ของธุรกิจคุณต่อไปเนี่ย คุณจะไปทางไหนต่อ นึกออกไหมอ่ะ ทีนี้เข้าประเด็นตรงที่หลังจากที่เรารู้แล้วว่าออนไลน์เป็นประเภทของ marketing อย่างนึง แล้วใครลงมาแข่งขันตรงนี้บ้าง เมื่อก่อนการตลาดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นใหญ่หรือเล็กนะ ทุกคนก็ต้องใช้การตลาดเข้ามาช่วย เมื่อก่อนเราตัดชึบย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีก่อนเนาะ การตลาดอ่ะมันจะไม่มีออนไลน์นะครับ มีก็มีน้อยมากประเภทพวกกระทู้พวกอะไรพวกนี้นะ ซึ่งน้อยมากนะครับ การตลาดของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะถูกลงไปที่ออฟไลน์ คำว่าออฟไลน์เนี่ยก็จะมีผมรวม ที วี ซี เข้ามาด้วยนะ พวกทีวีพวกอะไรพวกนี้นะ มันเป็นกลุ่มที่ต้องใช้เงินเยอะละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอีเวนต์นะครับ การออกทีวีทำนู่นทำนี่คือหลายๆคนเนี่ยที่ทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยก็จะเอื้อมเข้ามาไม่ถึงนะครับ พอมีออนไลน์ปุ๊บนะครับ หลายๆคนก็เริ่มเข้ามาโปรโมทธุรกิจอะไรได้มากขึ้น มาบอกคนว่าฉันขายอะไร มาบอกคนว่าฉันทำอะไรอยู่ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีชั้นเชิงเรื่องการตลาด แต่ใครที่มีหัวเรื่องการตลาดนิดนึงก็จะเริ่มสร้างนะครับ funnel ของตัวเองขึ้นมา เริ่มมีการเล่า story เริ่มมีการสร้าง awareness นะครับ ก่อนที่จะดึงคนเข้ามาสู่การขาย ทีนี้ แค่เริ่มเริ่มเห็นภาพไหมไล่ไล่ขึ้นมาตามเวลาเลยนะ ทีนี้ทำยังไงนะครับทำยังไงให้ online marketing นะครับ มันได้ประสิทธิภาพพอๆกับ offline marketing คือ offline marketing เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากนะ คือคุณเห็นคนสดๆ คุณสามารถรู้ว่าคุณดอเขาเข้ามาในวันที่มีโปรโมชั่น หรือคุณทำอีเวนต์ คุณสามารถเก็บ Data ลูกค้าได้ คือแต่มันเหมาะสำหรับแบรนด์ใหญ่ไง มันเหมาะสำหรับคนคนมีตังค์นะครับ แล้วก็มีเงินทุนสำรองหมุนเวียนด้านการตลาดค่อนข้างเยอะ อันนี้สามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างเราๆเงี้ยถ้าสมมติถ้าลงไปเงี้ยอีเวนต์นึง ต้องมีค่าเช่าค่านู่นค่านี่มันทำยากนะนี้ออนไลน์มันถูกของมันอยู่แล้วทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดทำแบบนี้ครับ คุณต้องคิดเหมือนออฟไลน์ แต่ทำบนออนไลน์นะครับ ออฟไลน์ทำอะไรบ้าง ออฟไลน์เนี่ยเขาคิดหลายอย่างนะครับ ดูแบรนด์ดังๆก็ได้ เราเห็นในชีวิตประจำวันเราเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่ค่อยสังเกตนะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณขับรถนะ คุณจะเจอบิลบอร์ดขนาดใหญ่ เห็นไหมคุณจะเริ่มเห็นหรือยัง บิลบอร์ดขนาดใหญ่เนี่ยสร้างอะไร สร้างเงินไหม ไม่ใช่ มีแต่เรื่องเสียตังค์นะครับ เดือนเดือนนึงเช่าเป็นแสน แต่ถามว่าทำทำไม นั่นคือ awareness ของตัวแบรนด์นะครับ เป็น awareness ของบริษัทเขาหรือ branding เขาเพื่อให้คนรับรู้จดจำไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้เป็น costing แล้วนะ ยังไม่มีรายได้เลยนะ จ่ายอย่างเดียวนะ อย่างที่สองคืออะไรครับ พวกสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ ที่เราไปฉายตามพวก ที วี ซี หรือวิทยุที่เราเคยได้ยินกันนะครับ พวกนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ก็เสียตังค์ยังไม่ทันได้ซื้อเลยนะ อย่างที่สองนะครับ อย่างแรกคือสร้าง awareness ไปแล้วนะ อย่างที่สองคุณต้องสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ แบรนด์ดังๆทำไงต่อครับ ลากคนเข้าสู่อีเวนต์ จัดอีเวนต์ขึ้นมา อ่า คุณเห็นอะไรบ้าง มอเตอร์โชว์นะครับ คุณเห็นอะไรที่เป็นอยู่อีเวนต์ตามห้างอะไร เพื่อดึงอะไรครับ ดึง traffic เข้ามา ดูว่าเขาสามารถมาจอยกับเราได้ไหม เขามีความสนใจในแบรนด์เรามากน้อยแค่ไหน แล้วเก็บ Data เข้ามานะครับ นี่คือสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ คุณจะเห็นได้เลยนะ ผมเบรกนี้ก่อนนะ สองอย่างนี้นะครับ มีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับ ยังไม่เกิดยอดขายเลยด้วยซ้ำนะ แต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ traffic กับข้อมูลที่ใหญ่มากนะครับ คนเดินเป็นแสน คนเดินเป็นล้านนะครับ คุณจะได้ข้อมูลจำนวนมากนะครับ อย่างที่สามคือพอคนเริ่มรู้จักเราแล้วนะครับ คุณทำโปรโมชั่นนะครับ ในสถานที่ที่จัดจำหน่าย ยกตัวอย่างเช่น นมถั่วเหลืองยี่ห้อหนึ่งที่คุณร้องเพลงเขาได้ เขาก็จะเอาของเขาไปจำหน่ายตามพวกร้านสะดวกซื้อกับซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม พอคุณเห็นปุ๊บ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนิดๆหน่อยๆเนี่ย คุณก็จะอ่าเกิดการรับรู้แล้วว่าเฮ้ย ฉันชอบแบรนด์นี้ คุณก็จะเดินเข้าไปซื้อเขา หรือแบรนด์เสื้อผ้า แบรนด์มือถืออะไรก็ตามที่เขาซื้อบิลบอร์ดขนาดใหญ่ตามทางด่วน เวลาคุณเห็นคุณจะเกิดความอะไรครับ เชื่อมั่นในแบรนด์นั้นก่อน แล้วเลือกซื้อแบรนด์นั้นก่อน แม้ว่าแบรนด์นั้นนะครับจะไม่ได้ลดราคาเท่ากับอีกแบรนด์หนึ่งก็ตาม แต่การรับรู้มันฝังอยู่ในหัวมากกว่านะครับนึกออกไหมไม่ต่างอะไรกับออนไลน์เลย คุณเอาทั้งสามอย่างนี้มาลอง adapt ลองปรับประยุกต์ใช้กับโฆษณาทางออนไลน์ดูนะครับ แต่ mindset ของคนทำออนไลน์จะเป็นแบบนี้ คนที่บอกว่าตัวเองทำธุรกิจออนไลน์ หรือค้าขายออนไลน์อยู่ เม็ดเงินโฆษณาทุกเม็ดที่คุณลงไปมักจะต้องนะครับ ผมใช้คำว่ามักจะต้องมากับการตอบแทนด้วยเรื่องของยอดขายเป็นหลัก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็นการตลาดไหม ไม่ ผมไม่เรียกว่าเป็นการตลาด ผมเรียกมันว่า trading นะครับ ธุรกิจก็คือธุรกิจนะครับ ธุรกิจที่ต้องมีการตลาด มันต้องปั้น มันต้องดูแลหลายอย่าง แต่การทำ trading พูดง่ายๆคือการซื้อมาขายไปนะครับ มันทำแบบอ่ามีตังค์จ้างเซลล์ออกไป เซลล์ไปเดินเคาะหน้าบ้าน ป๊อกป๊อกป๊อกเอาไหมเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา ก็เดินออกนะครับ สิ่งที่คนค้าขายออนไลน์อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ซื้อโฆษณา Facebook ตุมตามตุมตาม ส่วนใหญ่ ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะ มักหวังยอดขายหลังจากที่spend เงินไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการตลาดมันไม่ใช่ พอมาทำปุ๊บเนี่ย มันก็เลยเกิดเรื่องของการผิดหวัง อ่ะลงเงินไปแล้วทำไมไม่ได้ยอดขายเลย ลงเงินวันนี้จะเอาพรุ่งนี้รวย ลงเงินเดือนนี้ ปีนี้ต้องรวย คือมันไม่ใช่ธุรกิจ ผมเรียกว่าการพนันนะครับ ซึ่งผมบอกหลายคนมากเลยว่าไอการลงเงินปีนี้อยากทำปุ๊บอพอขายได้ปุ๊บเปลี่ยนแบรนด์ไม่เป็นไรปิดแบรนด์หนีเลย อันเนี้ยมันเป็น mindset ที่ผิดของการทำธุรกิจนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งที่ผมเรียกเขาว่าเป็นพวก branding นะครับ คือเป็นธุรกิจระยะยาวเลยนะครับ คือทำไม่ได้กะรวย ภายในปีนี้ปีหน้าไตรมาสนี้ไตรมาสหน้าแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ มีกระแสเงินสดวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ องค์กรโตขึ้นเรื่อยๆ เขาจะทำการตลาดครับ เหมือนกันเลย เอาไอ้ที่ออฟไลน์ตะกี้ดึงเข้ามาออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันเนี้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Benz หรือแบรนด์ใหญ่ๆเริ่มทำแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ awareness นะครับ ถ้าไปดูฝั่งของการยิงโฆษณาเนี่ยโฆษณา Facebook เนี่ยผมกล้าพนันเลยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยิงฝั่ง awareness เลย เพราะว่ามันรับรู้แล้วมันเสียตังค์พอมันเสียตังค์ปุ๊บมันไม่ได้ยอดขายคุณก็ไม่ทำโฆษณาด้านนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของจุดประสงค์นะครับ มันเป็นเรื่องของ creative ด้วยนะครับ เรื่องของการทำโฆษณาด้วยภาพสวยไหมคลิปสวยไหมนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำกัน เพราะว่ามันมีแต่เรื่องของค่าใช้จ่าย แต่แต่ตลกอยู่เรื่องนึงคือคุณยอมจ่ายโฆษณา Facebook เยอะเท่าไหร่ก็ได้ตราบเท่าที่มันยังกำไรหลักพันก็เอา ยิงหลักหมื่นกำไรหลักพันคุณก็ยังยิงคุณยังกล้าลงทุนกับมัน แต่คุณไม่ลงทุนกับเรื่องของการตลาดนะ อันนี้แปลกนะครับ ทีนี้พอมีเงินจำนวนเนี้ยนะครับควรจะต้องเอามาสับนะครับแล้วแบ่งมาลงในเรื่องของ awareness ด้วย อันนี้คือสำสำหรับคนที่ทำแบรนด์นะ แต่ถ้าใครยังคิดว่าตัวเองยังทำ trading อยู่ก็แล้วแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมนะ ถ้าผมทำระยะยาวนะก็ branding นะครับ ก็มาลองดูนะครับ ผมจะสับส่วนหนึ่งสับเงินส่วนหนึ่งมาลงเรื่อง awareness ด้วยนะครับ คือใครไม่ลงยิ่งดีเลย ผมโฆษณามันมันชนะกันด้วยการประมูลอยู่แล้ว ไม่ผมคู่แข่งน้อย ค่าโฆษณาผมก็ถูกนะครับคนจำ branding ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคู่แข่งถัดจากนี้อ่าเหมือนเราซื้อวิลบอร์ดแล้วเนาะเราซื้อโฆษณา awareness ไปเหมือนเราซื้อวิลบอร์ดในในราคาแค่แบบหลักร้อยนึกออกไหมเออนะครับ แต่ของเขาหลักหลักแสนหลักหมื่นนะครับคุ้มมากถ้าดังนั้นหลังจากที่เราซื้อ awareness แล้วนะครับ เราก็ต้องมาซื้อฝั่ง consideration หรือฝั่งการมีส่วนร่วม ออฟไลน์ก็เหมือนการจัดอีเวนต์นึกออกไหมครับ แต่ออนไลน์มันจะเป็นพวกแคมเปญต่างๆ ที่ดึงลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมกับแบรนด์ทีนี้มันก็มีการใช้แบบผิดประเภทนะครับ ก็คือลักษณะกลับไปดูที่ตอนที่ผมบอกออฟไลน์นะ พวกอีเวนต์เกมโชว์อะไรพวกเนี้ยมันก็มียอดแหละ แต่มันมันน้อยอ่ะมันไม่ใช่แบบปุ้มตาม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 นึกออกไหมแต่ถ้าเป็นออนไลน์อ่ะแล้วใครก็ตามที่ลงโฆษณาในในในจุดประสงค์พวกเนี้ยมักจะหวังยอดขายเป็นหลักนะครับ ลงปุ๊บยอดต้องมาลงปุ๊บยอดต้องมาไม่มาโมโหไม่มาผิดหวังนะครับ แล้วก็ระเบิดตัวเองไปในที่สุดนะจริงๆแล้วเนี่ยโฆษณาในส่วนของการทำ consideration เนี่ยคุณควรจะต้องเก็บข้อมูลครับ เก็บข้อมูลลูกค้าได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันจะมีพวกฝั่งของอะไรครับวิดีโอคนที่ดูวิดีโอนะครับมันโอ้โหเดี๋ยวนี้มันแบบละเอียดมากดูไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่วินาทีคุณเก็บข้อมูลได้หมดเลยนะครับก็ต้องทำวิดีโอดีๆออกมานะแล้วก็มีเรื่อง traffic นะครับดอคนเข้าเว็บไซต์ คนทำเว็บไซต์ดีๆก็น้อย เดี๋ยวนี้ใช้แค่ sales page เองนะครับ จริงๆ Official เว็บไซต์เนี่ยมันดีต่อ branding มาก แต่การทำ micro website หรือ sales page นั้นเอาไว้ดักข้อมูลได้ก็ดีครับ มันควรจะต้องมี positioning ของแบรนด์ค่อนข้างชัดเจน อะไรที่มันดูถูกหรือว่า ดูจะต้องแข่งขันเรื่องราคากันเยอะเนี่ยไม่ควรทำนะนี่ผมแนะนำแล้วก็ message นะครับพวกยิงเพื่อให้คนทักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คนยิงเยอะก็ก็จะหวังยอดขายแหละแต่จริงๆแล้วการที่คนทักเข้ามาเนี่ยไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่เนี่ยคุณจะได้ asset นั่นก็คือ Data ทั้งหมดไว้อยู่ในมือแล้วนะครับเนาะทีนี้อันนี้ผมพูดถึงสองอย่างนะเหมือนเหมือนออฟไลน์นะคิดแบบออฟไลน์นะ awareness ได้แล้วนะครับเรื่องของการทำอีเวนต์นะครับการมีส่วนร่วมอ่ะคุณแจกแจกของได้นะครับในแคมเปญการมีส่วนร่วมคิดว่าเวแต่ไม่ค่อยมีใครแจกน้อยแบรนด์จะแจกนะครับจริงๆแล้วคนเข้ามาเล่นเกมแล้วเราแจกของเนี่ยเขาบอกต่อเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าบอกต่อเนี่ยมันมันมีน้ำหนักมากกว่าแบรนด์บอกเองเยอะนะนะครับประมาณนั้นทีนี้มาอย่างสุดท้ายละถ้าเป็นออฟไลน์ก็จะเป็นการโปรโมชั่นหนักๆเช่น Mid Year Sale อ่ะโฆษณาใหญ่ๆตามห้างสรรพสินค้าดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีเรื่องของ Summer Sale อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็น Shopee Lazada เนี่ยก็จะเป็น แปดจุดแปด เจ็ดจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้ใน channel ของตัวเองของเราเองเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะจัด แปดจุดแปด ของคุณเอง Summer Sale ของคุณเอง Winter อะไรก็แล้วแต่จัดได้ แล้วก็ไปยิงโฆษณาในเชิงของ conversion การเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดที่คุณมีในฝั่ง awareness กับฝั่ง consideration มาเป็น conversion เนี่ยคุณจะได้ยอดขายนะครับอันนี้แน่นอนอันนี้หวังยอดขายชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ข้อมูลของเราต้องดีนะครับคุณเก็บข้อมูลมาดีแค่ไหนคุณได้ยอดขายเยอะแค่นั้นอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ make sense ปกตินะครับพอจะนึกนึกภาพกันออกไหมครับคิดแบบออฟไลน์แล้วก็มาทำแบบออนไลน์ไม่ใช่ดึงทุกอย่างนะครับมาลงในแคมเปญพวกข้อความ conversion แล้วก็เอาเงินลงมาในโฆษณาแบบตุมตามตุมตามโดยไม่มี funnel ไม่มีหลักการนึกออกไหมไม่ได้วางกลยุทธ์นะครับไม่มีแผนการตลาดนะครับเขาให้ลงโฆษณาเขาให้ลงเงินก็ลงมาตุ้ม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 แล้วก็มานั่งวัดยอดขายรายวันซึ่งแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับการเทรดหุ้นเลยคุณไม่รู้เลยว่าวันไหนขึ้นวันไหนลงแล้ววันไหนขึ้นวันไหนลงคุณก็มักจะหาเหตุผลที่มันแบบ support ตัวคุณเองตลอดมาให้เหตุผลมันตลอดว่าเออวันนี้มันอาจจะ ad เสียเพราะอย่างนู้นวันนี้มันอาจจะ ad ไม่ดีเพราะ Facebook เดี๋ยวมาร์กแกล้งมาร์กรังแกอะไรบ้างแต่เราต่างหากที่บางทีวางกลยุทธ์ไว้น้อยมากนะครับซึ่งก็ไม่ผิดนะหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องของการแบบทำการตลาดแต่ผมอยากให้เข้าใจแบบนี้นะครับการตลาดนะครับแบ่งออกเป็นสองอย่างคือตอนนี้นะออฟไลน์ออนไลน์นะครับแบบง่ายๆเลยการขายของออนไลน์นะครับไม่ใช่ธุรกิจนะครับแต่เป็นการตลาดบนออนไลน์นะครับคุณจะขายของบนออนไลน์ได้คุณก็ต้องทำการตลาดบนออนไลน์ดีๆจริงๆนะคนที่ขายของออนไลน์ดีๆก็ไปทำออฟไลน์กันเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นแยกตรงนี้ออกก่อนแล้วรู้ประเภทธุรกิจของตัวเองว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เสร็จแล้วปุ๊บวางกลยุทธ์การตลาดใหม่ซะ นะครับมันก็จะทำให้คุณประหยัดงบโฆษณาหรือตรงไหนที่ที่เป็นงบการตลาดก็ต้องเจียดออกมา อย่าเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มนะครับให้เซลล์คนเดียวหรือ สองสาม คนที่พยายามจะปั้นยอดขายคุณนั่นก็คือเอ่อ Facebook หรือ ไอ จี เอาเงินไปทุ่มให้เขาทุ่มให้เขาโดยที่คุณไม่ได้ asset หรือไม่ได้สินทรัพย์ ไม่ได้ Data อะไรกลับคืนมาเลย คุณจะมีแต่ยอดขายรายวัน เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาไม่อยู่คุณจะทำยังไง มันต้องคิดแบบนี้นะครับ ในการทำธุรกิจระยะยาวนะ ผมพูดถึงธุรกิจระยะยาว ธุรกิจการทำ branding นะ ไม่ใช่ trading นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ผมจะเอาเรื่องของการคิดเรื่องของการทำการตลาดมาฝากกันอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็ชอบใจคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปผมในเอ่อ YouTube ไปด้วยนะครับ ผมก็จะขยันลงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เท่าที่มีเวลานะครับ ก็พยายามจะปรับตัวมาทำเรื่องพวกนี้เยอะอยู่ แต่ช่วงนี้งานเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ